สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูสมบัติมีนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องหลักนะคะหลักภาษาไทยและการใช้ภาษาไทยนะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะอ่าพร้อมแล้วเราไปเลยนะคะ เราจะเรียนในวันนี้ก็คือการผันนะคะผันวรรณยุกต์นะคะเด็กๆลืมหรือยังอ่าเดี๋ยวลองไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ
ไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี ไม่จัตวา ไม่ใช่ไม้ธรรมดาแต่มีเสียงดนตรี คอยกำกับคำให้ฟังดูดีไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวา คอ อาคาไม่ใช่คาธรรมดาใส่ไม้มาสิ คอยดูคาเปลี่ยนเป็นเสียงดนตรีดูดีๆเมื่อมีไม้มา คอ อาคาคออาคาไม่เอกคาคออาคาไม่โทคา คาคาคาใส่ไม้ได้เท่านี้อักษรต่ำกับสระอาเอาไม้มาใช้ได้แค่สองตัว คาคาคาชาชาชา ลาลาลาซาซาซายายายา ทาทาทา ฟาฟาฟา นานานา มามามา พาพาพา ฮาฮาฮาวาวาวางางางา อักษรต่ำกับสระอาเอาไม้มาใช้ได้แค่สองตัว
นะคะจบไปแล้วอักษรตามจะเอามาใช้แค่สองตัวคือไม้เอกกับไม้โทอ่ะทีนี้คุณครูจะทบทวนนะคะการผันนะคะ การผัน พยัญชนะนะคะ อักษรไทยแบ่งเป็นอักษรสามหมู่ใช่ไหมคะมีสูงกลางและต่ำนะคะและมีหลักในการผันอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
การอ่านผันวรรณยุกต์ อักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำ อ่านผันวรรณยุกต์ อักษรกลาง ไก ไก่ ไก้ ไก๊ ไก๋ จา จ่า จ้า จ๊า จ๋า ดำ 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 บาง บาง บ้าง บ้าง บาง แตน แตน แต้น แต้น แตน ไก่ ไก่ ไก้ ไก้ ไก๋ จา จ่า จ้า จ๊า จ๋า ดำ ดำ ด้ำ ด้ำ ดำ บาง บ่าง บ้าง บ้าง บาง แตน แต่น แต้น แต๊น แต๋น อ่านผันวรรณยุกต์อักษรสูง ไข ไข่ ไข้ ผา ผ่า ผ้า ถำ ถ่ำ ถ้ำ หาง ห่าง ห้าง แขน แข่น แค้น ไข ไข่ ไข้ ผา ผ่า ผ้า ถำ ถ่ำ ถ้ำ หาง ห่าง ห้าง แขน แข่น แค้น อ่านผันวรรณยุกต์อักษรต่ำ ไข่ ไข้ ไค้ มา ม่า ม้า นำ น่ำ น้ำ ชาง ช่าง ช้าง แคน แค้น แค้น ไข่ ไข้ ไค้ มา ม่า ม้า นำ น่ำ น้ำ ชาง ช่าง ช้าง แคน แค้น แค้น
นะคะ การอ่านผันวรรณยุกต์อักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำนะคะ เป็นการทบทวนอ่านนะคะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะ เด็กๆนะคะ หยิบนะคะ แบบฝึกทักษะภาษานะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ แล้วให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า หกสิบห้า ค่ะ อ่า เล่มนี้นะคะ เด็กๆ เปิดเลยค่ะ เราจะมาเรียนรู้กันที่ข้อสิบนะคะ อ่า ผันคำในวงเล็บ แล้วเลือกคำเติมในช่องว่างให้ได้ใจความนะคะ อ่า นักเรียนมาดูคำในวงเล็บนะคะ เห็นไหมคะ อ่า เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ หอมออีหมี หมีเอกมี หมีโทมี่ หมี มี มี่ ต่อไปค่ะข้อสองค่ะ หอมออหมอ หมอเอกหมอ หมอโทหม้อ หมอ หมอ หม้อ ข้อสามนะคะ หอมออะนอหมัน หอมออะนอหมันไม่เอกมัน หอมออะนอหมันไม่โทมั่น หมัน มัน มั่น ต่อไปค่ะ น้อยหน่า สะกดตรงตัวข้างหลังนะคะ เด็กๆ นี่ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะผันตรงนี้พร้อมๆกันนะคะ หอนออาหนา หนาเอกนา หนาโทหน้า น้อยหนา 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 น้อยหน้า ต่อไปค่ะข้อห้านะคะ หอมอไอไหม ไหมเอกใหม่ ไหมโทไม่ ไหม ใหม่ ไม่ ข้อหกค่ะ หอรออหลอ หลอเอกหลอ หลอโทล่อ หลอ หล่อ ล่อ นะคะอ่ะเราอ่านพันคำเสร็จแล้ว เราจะต้องเลือกคำในวงเล็บนะคะ เติมลงในช่องว่างอ่ะเด็กๆดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง ภูผาและน้ำใสไปดู ที่สวนสัตว์ ไปดูอะไรคะ หมี หมี มี่ ไปดูอะไรคะลูก ดูหมีนะคะอ่ะคุณครูวงกลมไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปเติมเองนะคะ หรือเด็กๆจะพักไว้ก่อนแล้วก็เติมก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสอง อ่านตามคุณนะคะ แม่หุงข้าวใน ในไหนคะ ในหมอ ในหมอ ในหม้อ หุงที่ไหนคะลูก ต้องหุงที่ในหม้อนะคะ ในหม้อนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสาม เด็กๆต้องขยัน ศึกษา มัน มั่น มัน อันไหนคะ ต้องเติมคำว่าอะไรคะ มันใช่ไหมคะ มันอ่านะคะ เด็กๆต้องขยันหมั่นศึกษา ต่อไปค่ะ ข้อสี่ เด็กๆกำลังรับประทาน รับประทานอะไร น้อยหนา น้อยหนา น้อยหน้า รับประทานอะไรคะ ต้องน้อยหนานะคะอ่าหอ หอนออาหนาไม่เอกหนานะคะ น้อยหนานะคะ ต่อไปค่ะ ข้อห้า คุณแม่สวมเสื้อตัว ไหม ใหม่ ไม่ ตัวไหนคะ ตัวใหม่ค่ะ ตัวใหม่นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อหก ภูผามีหน้าตา เหลา เออ ล่อ หลอ หลอ ตัวไหนคะ อ่า หล่อนะคะ หอรออหลอหลอเอก หล่อนะคะ ภูผามีใบหน้าตาหล่อเหลานะคะ แล้วเล่นเอาคำที่เราวงกลมตอนนี้นะคะ ไปเติมลงในช่องว่างนะคะ อ่ะ อย่างเนี้ย ภูผาและ ภูผาและน้ำใสไปดูหมีนะคะ เด็กๆก็เอาคำว่าหมีนะคะ หอ มอ อี หมีไปเขียนนะคะ เนี่ยเราวงกลมไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็พักวิดีโอไว้ก่อน แล้วก็เติมให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปค่ะ หน้า สิบเอ็ด อ่า สิบเอ็ด ให้เด็กๆทำอะไรเอ่ย อ่านบทร้อยกอง และขีดเส้นใต้คำที่มีอนำและนำมาใส่ในช่องว่างข้างล่าง นี่ตรงนี้ค่ะ ช่องว่างตรงนี้ เอ เด็กๆจำได้ไหมคะ คำที่มีอนำจะมีอยู่สี่ตัว อ้าว เรามาดูบทร้อยกองนี้ เด็กๆอ่านตามคุณนะคะ อย่าพูดคำหยาบคาย เตือนลูกชายและลูกสาว อยู่บ้านทำกับข้าว ช่วยเหลือคราวแม่เหนื่อยงาน อย่างนี้จะสะอาด เก็บปัดกวาดทำงานบ้าน อยากบอกลูกและหลาน ช่วยเหลืองานมีน้ำใจ อ่ะ อันนี้เขาสอนให้เรานะคะ หนึ่ง อย่าพูดคำหยาบคาย ใช่ไหมคะ อันแรกเลย อนำก็คือคำว่า อย่า เด็กๆขีดเส้นใต้ไว้ค่ะ เอาไม้บรรทัดขีดก็ได้นะคะ นะคะ ได้สวยๆนะคะ อ่ะ อย่าพูดคำหยาบคาย ต่อไปค่ะ เตือนลูกชายและลูกสาว อยู่บ้านทำกับข้าว คำว่าอะไรคะ อยู่ คำนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆขีดเส้นใต้ค่ะ อยู่ ช่วยเหลือคราวแม่เหนื่อยงาน มีไหมคะ อันนี้ไม่มี ต่อไปค่ะ อย่างนี้จะสะอาด อ่า คำว่าอย่าง ขีดเลยค่ะ อย่าง เก็บปัดกวาดทำงานบ้าน มีไหมคะ ไม่มี อยากบอกลูกและหลาน คำว่าอะไรคะ อยาก หอยอ อยอากออยาก อ่า อยากบอกลูกและหลานนะคะ ช่วยเหลืองานมีน้ำใจ อ่า นะคะ การช่วยเหลืองานก็จะทำให้เรามีน้ำใจ เด็กๆอยู่บ้านต้องช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ทำงานบ้าน อ่ะ เราได้ทั้งหมดครบไหมคะ สี่คำ อย่า อยู่ อย่าง อยาก โอ้ พอดีเลยนะคะ เด็กๆเอามาเติมในช่องว่างตรงนี้ค่ะ อย่า อยู่ อย่า อยาก นะคะ คุณครูไม่ต้องเขียนให้นะคะ เด็กๆเอามาเติมเองเลยนะคะ ต่อไปค่ะ หน้าต่อไปนะคะ ข้อ สิบสอง นะคะ คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่าน ให้เด็กๆนะคะ คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่าน คัดตรงไหนเอ่ย คัดตรงนี้ค่ะ เห็นเพื่อนมีความทุกข์ ช่วยปลอบปลุกให้หายพัน มีของรู้แบ่งปัน เธอให้ฉัน ฉันให้เธอ อ่า อยู่บ้านนะคะ มีเพื่อนเล่นเราก็ต้องทำไมคะ เพื่อนมีทุกข์หรือเพื่อนหกล้ม เราก็ละ เอ่อ อะไรคะ ช่วยเหลือเพื่อนนะคะ ปลอบนะคะ เวลามีขนมเราก็ต้องรู้จักกันเลยคะ แบ่งปันกัน ให้นักเรียนคัดตรงนี้นะคะ ตัวบรรจงเต็มบรรทัด เมื่อนักเรียนคัดเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านทั้งหมดเลย แต่ก่อนจะทำ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมนะ อ่านตามคุณนะคะ คนดีมีน้ำใจ เห็นงานใดคอยช่วยเหลือ เกื้อหนุนและจุนเจือ ต่างเอื้อเฟื้อกันและกัน เห็นเพื่อนมีความทุกข์ ช่วยปลอบปลุกให้หายพลัน มีของรู้แบ่งปัน เธอให้ฉัน ฉันให้เธอ นะคะ เป็นไงคะลูก อ่า นะคะ คัดให้สวยนะคะ คุณครูให้คะแนนด้วยนะคะ อ่า พอนักเรียนคัดเสร็จนะคะ คัดให้สวยเลยนะคะ คัดเสร็จแล้วเด็กๆก็ให้นะคะ ก็ขอความกรุณาคุณพ่อคุณแม่นะคะ อัดวิดีโอนะคะ อัดคลิปนะคะ การอ่านของนักเรียนนะคะ คนดีมีน้ำใจนะคะ จนกระทั่งถึงเธอให้ฉัน ฉันให้เธอนะคะ ส่งให้กับคุณครูนะคะ เป็นการสอบเก็บคะแนนในเรื่องของการอ่านนะคะ วันนี้เราจะเก็บคะแนนนะคะ การอ่านและการคัดลายมืออย่างละห้าคะแนนก็คือทั้งหมดสิบคะแนนนะคะ เพราะเราเรียนมาก็หกบทแล้วเนาะ ก็ครบแล้วนะคะ แล้วก็ใกล้นะคะ ใกล้จะเรียกว่าปิดเทอม แต่ก็ยังไม่ปิดใช่ไหมคะ เราเรียนกันอยู่ที่บ้าน แต่คุณครูก็พยายามที่จะให้นักเรียนนะคะ ได้อ่านได้ฝึกนะคะ นักเรียนก็ดูวิดีโอจากคุณครู ถ้านักเรียนไม่ได้ดู นักเรียนก็อ่านเองนะคะ โดยที่ให้คุณพ่อคุณแม่สอน เวลาหรือพี่ให้สอนก็ได้นะคะ แล้วก็ให้คุณพ่อแม่นะคะ อัดวิดีโอส่งคุณครูมานะคะ วันนี้คุณครูขอจบแค่นี้ สวัสดีค่ะ